ขึ้นเดือนหงายฟ้ากระจ่าง ตาของนางและอ้ายประสานเข้าใส่กัน มื้อหนึ่งนั้นมันปั่นป่วนในอุรา คืนหนึ่งนอนหลับตายังเจ้าฝันถึงอ้าย นายความหมายคือตาเจ้าคืนที่มองเห็นกันใจสะบั้นบ่ฮู้สวง จากลักหลอกหรือลวงนำมาทวงอยู่สู่มือ คือตาอ้ายสวงบ่วางเอ้ย นานา ไอ้แล้วก็จังว่ามันคอแห้งแล้วมื้อนี้ บ่กินเมีย แน่มึงคือว่าไปก่อน แม่มึง
หายแล้วมาขอพรจากแม่ใหญ่ แม่ใหญ่สิลำให้ฟังพี่น้อง ฟังไปเด้อพี่น้อง
ว่าโอ้น้อ ไผผู้มีศีลนั้น ผิวพรรณก็ผุดพอง มีกลิ่นหอมโอดโอเสมอคู่แจ่มจันทร์ หอมไปจนทั่วชั้นสวรรค์มิ่งเมืองแมน อยู่ในแดนเมืองคนหากบ่จนของใช้ ไปทางใดมีแต่คนย่อย่องมองนำให้ชมชื่น หอมไปจนทั่วพื้นแดนใต้มนุษย์คน พอแต่เฮารอดพ้นโลกลุ่มโลกา ขึ้นไปเป็นเทวาอยู่สวรรค์แสนไส อัศจรรย์ใจด้วยสวยงามนั้นกะพอง ก็พ่อแม่ทั้งพี่น้องให้ตองแล้วให้ตองแล้ว ให้หาหมอนโอ้ยน้อ โอ้ยน้อ คอแหบมันสิบ่ได้
ล่าใหม่แล้ว
มันกูบ่คอแหบ ตัวหยังบ่ว่าคือ
คุณยายมาลำให้ฟังพี่น้องเอ้ย มาขอพรปีใหม่ หลังปีใหม่ มาขอพรยาย ยายก็เลยลำให้ฟังพี่น้องฟังไป อีกจักก่อนลำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ข้อยสิลำก่อน ข้อยคือคิดบ่
ตื่นเต้นเด้ เพิ่นขึ้นบ่ออก
คิดบ่
พ่อแม่หนีตายจากหมดแล้วก็เหลือยาย หลายยายอยู่ แต่ว่ายาย อั่น ขี่รถมา สูเฮ็ดหยัง จี่ข้าว ก็เลย ยายก็เลยแวะขึ้นมา ก็เลยขอพรจากคุณยาย คุณยายมานั่งลำให้ฟังซั้นดอกพี่น้อง
เอาจารย์มาดู
บุญนี้บ่มีไผปันแจก มันนักแหกบ่ได้คือไม้ผ่ากลาง โอ้ย คิดว่าเดี๋ยวมันไปคิดบ่อยู่นี่ คิดบ่จัง
มื้อนี้คิดบ่ออกเพิ่นว่า
คือมื้อนั้นคิดได้หมดหลายหลายความอยู่
ลืม ตื่นเต้น
บ่ บ่มีดนตรี
บ่มีหยัง คิดอยากลำซื่อๆ มื้อนี้คิดบ่ออก
ไปลำก่อนเนี่ย
ไก่ออกบ่ขึ้นบ่ฮะ ไก่ออกบ่ขึ้นก็เลยลำบ่ได้
ข้อยบ่กินเหล้าเขาเด้มื้อนี้
ติ
ยังเว้านัวหัวม่วนกันไป
เอ้า แม่สอนมาเอาไปกินแม่ แม่สอน
คันลำว่ามีศีลนั่นบ่
เว้านัวหัวม่วนซุมแซวกินข้าวแลงนำกันพี่น้องคะ กินข้าวแลงนำกัน คุณยายมาเล่นผิงไฟนำ ย่างเนื้อให้เด็กน้อยกินข้าวแลง เจ้าของก็กินข้าวกับผัดผักแล้วล่ะ ละว่าซั่นนะ คลิปนี้ยายราก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดซับสไครบ์ให้ยายรานำแน่ ฝากขอบคุณ FC ทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ